จังหวัดเชียงรายบ้างนะครับทางด้านของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้มอบเงินสงเคราะห์แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอัคคีภัยจำนวน1รายก็คือนายราชานนท์จูเปาะชาวตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายจากกรณีไฟไหม้บ้านพักอาศัยเสียหายทั้งหลังทำให้นายราชานนท์ถูกไฟคลอกเสียชีวิตทันทีจึงได้มีการพิจารณาให้ความช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัว 10,000 บาทเพื่อแบ่งเบาภาระบรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวผู้ประสบภัยพิบัติครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย กล่าวว่าในนามของประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต จากภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดเชียงรายในครั้งนี้นะคะ และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหา และอุปสรรคต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานให้ราษฎรของพระองค์ ได้มีความรู้รักสามัคคี ปฏิบัติตนเป็นผู้มีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อตอบแทนคุณของแผ่นดิน จะได้เป็นมงคลแก่ชีวิตของราษฎร ครอบครัว และประเทศชาติสืบไปค่ะ